จะเล่าถึงสินเชื่อพร้อมใช้ตัวหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆ เพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคงไม่มีใครเนี่ยเขาให้ได้ขนาดนี้นะ เพราะว่าเขาให้ผ่อนได้ยาวนานเนี่ยถึง สี่สิบ ปี ผ่อนนานกว่าผ่อนบ้านซะอีกคุณคิดดูแล้วกัน สินเชื่อพร้อมใช้ตัวนี้เขาเป็นของธนาคาร ฉะนั้นเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งกังวลนะ เรื่องของการที่อนุมัติยากเย็นอะไรแบบนี้ ถือว่ามันเป็นโอกาสดีๆมากกว่าเนาะ แต่ว่าคุณต้องรีบสักหน่อยนะ เพราะว่าเขาให้ระยะเวลาเนี่ยในการที่คุณจะไปขอกู้ แค่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าคุณรีบก่อนเนี่ยมันก็ดีกว่า สินเชื่อพร้อมใช้ตัวนี้ ที่ชอบมากๆเลยว่าเขาเริ่มที่จะคิดดอกเบี้ยให้คุณเนี่ยในปีแรกแค่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และในปีที่สอง ปีที่สามเนี่ยมันก็จะขยับขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างแน่นอน แต่ก็อย่าลืมไปนะว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะส่งนานๆเนี่ยดอกเบี้ยมันก็เยอะตามไปด้วย แล้วจะบอกว่าหลังจากปีที่สี่ไปแล้วเนี่ยดอกเบี้ยก็จะขยับเป็นดอกเบี้ยที่คิดแบบ เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปีอีกด้วย ในการขอสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อพร้อมใช้ใช่ไหม ฉะนั้นเขาเลยเปิดกว้างเนี่ยให้กับทุกคนทุกอาชีพ คุณสามารถไปยื่นเรื่องกู้ได้กับธนาคารธอส แน่นอนว่าธอสเนี่ยเขาให้คุณผ่อนได้นานแน่ๆ แต่คุณจะต้องเริ่มผ่อนเนี่ยนะตั้งแต่สามปีครึ่งไปจนกว่าไม่เกิน สี่สิบ ปีแบบนี้ และที่ฟิกมากกว่านั้นก็คือว่าสินเชื่อพร้อมใช้เนี่ยเขาจะให้คุณกู้เงินเพื่อซื้ออุปกรณ์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเท่านั้น หรือคุณจะกู้ไปชำระค่าเบี้ยประกันอะไรที่มันตรงกับวัตถุประสงค์หลักของการใช้จ่ายเรื่องที่อยู่อาศัย ซึ่งถ้าหากว่าคุณซื้อสิ่งของเครื่องใช้เข้าบ้านในแบบที่คุณอยากให้มันเป็นเนี่ย เชื่อเหอะว่าคุณก็อยากจะสุขสบายใช่ไหมในการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านในการใช้ชีวิตอยู่ในที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ย แต่คุณก็อย่าลืมคำนึงถึงความจำเป็นให้มันมากด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันก็จะเยอะตามปีที่คุณเลือกไปด้วย หากว่าคุณสนใจอยากจะลองกู้ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ก็อาจจะแค่เสียเวลานิดหน่อย คุณก็เตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน เอกสารการเงิน ไปยื่นสมัครขอสินเชื่อได้เลยนะ ที่ธอสทุกสาขา มีลุ้นดีกว่าคุณอยู่เฉยๆจริงไหม แล้วคุณก็ไม่บอกเขาเลยนะว่าคุณจะขอกู้เงินเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้เข้าไปในบ้านของคุณ หรือคุณจะเอาไปชำระค่าเบี้ยประกันอะไรที่เกี่ยวกับบ้านของคุณเนี่ย อย่าลืมว่าคุณอย่ากู้แล้วเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะ ตรงนี้จะไม่ได้จริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่คุณมาได้เลย ส่วนลูกค้าเก่าเนี่ยก็จะดูแค่คุณมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีหรือเปล่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา แล้ววงเงินที่เขาจะให้เนี่ยเขาก็จะประเมินตามเกณฑ์รายได้นะ หรือไม่ก็ดูหลักประกันถ้าคุณมีมายื่นประกอบการพิจารณา